หลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับว่าหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้เริ่มจะผ่อนปรนมาตรการเงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าไม่อยากให้ไทยตกขบวนครับก็เลยจะเสนอที่ประชุมศบคชุดใหญ่ให้ยกเลิกมาตรการการเข้าประเทศไทยทั้งหมดทั้ง Thailand Pass ทั้ง Test and Go แค่ตรวจ เอ ที เค ก็เข้ามาได้เลยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงครึ่งปีหลังครับ การประชุมศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าศบคชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานวันพรุ่งนี้ต้องจับตานะครับเพราะว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าจะขอให้ศบคพิจารณายกเลิกระบบ Test and Go รวมถึงยกเลิกการลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass โดยจะให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เลย แต่ยังคงให้ผู้เดินทางต้องแสดงผลตรวจ เอ ที เค แบบ Professional อย่างน้อยหนึ่งครั้งไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือว่าจะมาตรวจ เอ ที เค ที่ไทยก็ได้เมื่อเดินทางมาถึง และต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย สอง เข็ม รวมถึงจะขอปรับลดวงเงินประกันสำหรับการเดินทางเข้ามาทางอากาศให้เหลือแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทางบกจะขอให้ไม่ต้องมีประกันเลยเพื่อลดค่าใช้จ่ายกระตุ้นการเดินทาง คาดว่าถ้าศบคปลดล็อกข้อจำกัดเหล่านี้จะทำให้ปีนี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ เจ็ดถึงสิบ ล้านคนได้ ส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าคุณพิพัฒน์บอกว่าคงจะไม่มีต่อแล้วนะครับเพราะว่าเฟสสี่เนี่ยมีผู้ที่จองใช้สิทธิ์จนเต็มสองล้านสิทธิ์ไปแล้วที่ไม่ทำต่อเฟสห้าเพราะไม่น่าจะมีเงิน ไม่น่าจะมีงบมาสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวแล้วแต่ก็ได้ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททเนี่ยไปคิดโครงการอื่นๆมากระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศแทนครับ